ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าพวกกันตานั่นแหละที่เป็นคนทำ พวกเธอลักพาตัววินายักษ์และพยายามที่จะฆ่าเขา มาตอนนี้ยังลักพาตัวลักษมี ไม่รู้ว่าพวกเธอน่ะมีแผนยังไง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เพราะฉัน ฉันต้องรับผิดชอบกับปัญหาทั้งหมด
แม่คะ แม่โทษตัวเองทำไม แม่จะผิดได้ยังไงคะ แม่มีเพียงเจตนาเดียวคือช่วยชีวิตลูกชาย แม่คิดจริงๆเหรอคะว่าเป็นฝีมือไวภาวีกับกันตา
ใช่ฤทธีใช่ เธอเชื่อฉันสิ ช่างเถอะ ปล่อยมันไป เธอเป็นภรรยาของวินายักษ์แล้ว เธอคือคู่ชีวิตของเขา แล้วฉันอยากให้เธอทำอะไรให้ฉันหน่อย
อะไรคะแม่
ชื่อใหม่นะ ชื่อใหม่ของลูกฉันฤทธีวินายักษ์กุลรา
แม่คะ นี่มันเอกสารการจดทะเบียนสมรสนี่
ใช่ ฉันฝันเอาไว้ตลอดนะ ว่าลูกชายคนเดียวของฉันจะได้แต่งงานในงานหรูหรา แต่โชคร้ายที่มันไม่เกิดขึ้น เขาได้แต่งงานกับเธอ แต่ฉันก็ไม่สามารถมอบสิ่งที่เธอสมควรได้รับได้ ฉันไม่เคยรู้สึกสิ้นหวังขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ฉันจะบอกป้ามันจารียังไงดีว่าวีนุกับฉันทำพิธีปักเพราตั้งแต่เช้าแล้ว
ฉันบอกใครไม่ได้ว่าเธอคือลูกสะใภ้ของฉัน แต่ฉันอยากให้เธอเซ็นเอกสารพวกนี้ เธอจะได้เป็นลูกสะใภ้ฉันตามกฎหมายไง
แต่แม่คะ หนูจะให้วินเซ็นเอกสารต่อหน้าทุกคนได้ยังไง ไม่มีใครในครอบครัวนี้รู้เรื่องการแต่งงานของเรา และหนูกังวลว่าวินจะรู้เกี่ยวกับการแต่งงานของเราค่ะ แล้วแม่คิดเหรอว่าเราควรเสี่ยงเรื่องนี้ เพราะหมอบอกเราว่าอย่าให้วินได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจเด็ดขาด แล้วถ้าเขารู้ว่าหนูแต่งงานกับเขา หนูเชื่อว่าเขาจะต้องตกใจแน่ๆค่ะ
ฟังนะฤทธี ไม่ช้าก็เร็ววินายักษ์จะต้องรู้เรื่องนี้แน่นอน และถ้าเขาเกิดปฏิเสธการแต่งงานขึ้นมาล่ะ และถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆ เธอจะทำยังไงฮะ และถ้าเขาปฏิเสธที่จะรับเธอเป็นภรรยาล่ะ เราจะทำยังไง ฮะ ฉันอยากให้การแต่งงานของเธอถูกต้องตามกฎหมายตราบใดที่เธอมีใบทะเบียนสมรสอยู่กับเธอ เธอจะได้แสดงตัวได้ว่าเธอคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย และพอวินายักษ์เซ็นเอกสารพวกนี้แล้ว ทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทาง เธอเข้าใจหรือยังฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้วินายักษ์เซ็นได้น่ะ <laughs> เข้าใจหรือเปล่า <laughs>
มันจารีมันจารีอยู่ไหน
ฉันกาเรียกหาฉันแล้ว เดี๋ยวฉันมานะ
หมายความว่าฉันจะต้องหลอกวีนุให้เซ็นเอกสารพวกนี้งั้นเหรอ แต่ฉันจะทำยังไงล่ะ
โกรีให้ผมช่วยไหม
ทำไมวันนี้ถึงมาประจบฉัน
ประจบเหรอทำไมอ่ะทำไมผมต้องทำด้วยล่ะ
เพราะสามีของฉันจะไม่บอกฉันเลยทำไมเขาต้องต่อว่าปราจีเรื่องฤทธีด้วย
นี่คุณจะไปไหนอ่ะฮะ
ฉันจะไปงานสังคีตของลูกชายคุณพลา
โกรีเราไม่สมควรไปด้วยกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่เราควรไปด้วยกัน แต่ว่าฉันไม่อยากไปกับคุณหรอก
ทำไมล่ะกัวรี
ฉันจะไปเต้นรำในงานและฉันไม่อยากเห็นผู้ชายพุงหลามอย่างคุณน่ะสิ
แล้วกัวรีคุณจะไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะฉันกลับบ้านเองตกลงมะ
โอเค
หล่อนมาทำอะไรที่นี่
ฉันกำลังจะเคาะประตูนะคะ
มีอะไร
คือว่า ฉันมาหามันบี
<laughs> ว่าไงฤทธี มาคุยเรื่องกลยุทธ์การโปรโมทหนังของวินอย่างนั้นใช่หรือเปล่าฮะ
เออใช่ค่ะคุณพูดถูกใช่แล้วค่ะ
เอาละงั้นก็ไปกันเถอะ
ฤทธีนี่มีพิรุธหนักจริงๆฉันจะต้องคอยจับตาดูเธอ แต่ก่อนอื่น ฉันจะต้องทำงานของฉันให้เสร็จ ใครกันอะ ใครกัน ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหม
หุบปาก เงียบไปเลยถ้าไม่เงียบเธอได้ตายแน่ๆคอยดูเฮ้ย
แกเป็นใครแกจับตัวฉันมาทำไมอะ
ฉันต้องจับสิไม่งั้นน่ะเธอจะทำแผนของเราพังแน่นอน
แกเป็นใครกัน
เดี๋ยวลูกพี่ฉันกำลังจะมาที่นี่เธอจะถามอะไรเขาก็ถามตอนนั้นเชิญเลยดีไหม
ใครคือลูกพี่ของแก
หุบปาก
ทำไมต้องมัดฉันด้วยล่ะ
นี่เงียบนะเฮ้ย
มันบีฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นฉันไม่รู้ว่าจะให้วินเซ็นเอกสารพวกนี้ได้ยังไง ถ้าวินตรวจดูเอกสารพวกนี้แล้วก็เขาจะต้องรู้ว่ามันเป็นทะเบียนสมรสแน่นอนเลย แล้วจากนั้นเราสองคนก็คงรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผมเข้าใจนะฤทธี อาการของวินอาจจะแย่ลงไปได้ถ้าเขารู้เรื่องแต่งงานกับคุณเนี่ย
มันบีได้โปรดบอกฉันทีว่าฉันจะทำยังไงฉันจะทำให้เขาเซ็นเอกสารได้ยังไง
ใช่มันยากนะแต่ว่า ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เราจะต้องได้ลายเซ็นของวินเพื่อเอาไว้โปรโมทหนังใช่ไหมเอางี้นะ รวมเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปกับเอกสารแผนการโปรโมทหนังแล้วกันคุณให้เขาเซ็นทั้งหมดเลยเขาไม่รู้หรอกนะ
มันบี คุณกับฉันรู้จักวินดีนะ เขาไม่เซ็นเอกสารพวกนี้โดยที่ไม่อ่านก่อนหรอก
แต่ป้าคิดว่ามันสำคัญมากนะวินจะต้องเซ็นทะเบียนสมรสนี่ และเธอพูดถูกสิ่งที่เราควรทำก็คือให้วินเนี่ยเซ็นเอกสารโดยที่ไม่อ่านมัน เขาจะเซ็นยังไงนะถ้าเขาไม่เห็นมันเขาคงไม่หลับตาเซ็นหรอกนะ
ว้าว มันบี คุณทำให้ฉันเกิดไอเดียที่บรรเจิด ขอบคุณนะ
ฮะ ไอเดียอะไรอ่ะ ฉันยังไม่รู้เลย ว่าฉันพูดอะไรลงไป
คุณคะ คุณ
ว่าไง
หมอชันมาโทรมาค่ะ
แล้วไงอ่ะ
เขาขอให้ฉันเอาเอกสารการรายงานสมองของคุณไปให้เขา
ฉันขอถามอะไรหน่อยคุณสิงหา เธอจะจัดเตรียมรายงานยังไงอ่ะเธอไม่ใช่หมอและฉันคิดว่าเธอน่ะคงเตรียมไม่ได้ด้วย
เขาขอให้ฉันจัดการตัวอย่างการทดสอบค่ะ
ทดสอบเหรอ
ค่ะ
เธอจะจัดการทดสอบเอง
ใช่ค่ะ
<laughs>
มันเป็นการปิดตาทดสอบ
เธอว่าไงนะ
การปิดตาทดสอบค่ะ
มันเหมือนกับเกมปิดตาที่เราเล่นตอนสมัยเด็กๆอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันจะปิดตาคุณด้วยผ้าปิดตานี่ จากนั้นคุณต้องเซ็นเอกสารโดยที่ไม่มองมัน การทำแบบนี้จะทำให้เสริมสร้าง กล้ามเนื้อในสมองคุณ มาสิคะ มาเริ่มการทดสอบกัน
<coughs> ฉันไม่ทำหรอก
คุณคะ ฉันเชื่อฟังคำสั่งคุณเสมอ แต่ว่า ทำไมคุณกลับไม่เคยเชื่ออะไรฉันเลยล่ะคะ
ฉันจะไม่ทำและนี่คือคำขาด
ได้ ถ้างั้นฉันจะบอกคนในครอบครัวคุณว่าคุณบังคับให้ฉันโกหก เราไม่ได้ไปโรงพยาบาล แต่ไปบ้านเช่าปูรันดาเร
นี่เดี๋ยวก่อนคุณสิงหาเดี๋ยวก่อน เธอกำลังแบล็กเมล์ฉันเหรอ
ใช่ จะว่างั้นก็ได้ค่ะ
ฟังนะคุณสิงหา นี่มันจะล้ำเส้นเกินไปแล้ว
มานี่ เรื่องนั้นค่อยคุยกันทีหลัง ฉันจะทดสอบคุณเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่เธอนี่ เดี๋ยวก่อนนะ เอาเอกสารที่จะให้ฉันเซ็นมาให้ดูก่อน
ทำไมล่ะคะ
เพราะฉันไม่ไว้ใจเธอไง แล้วถ้าเธอให้เซ็นโอนสมบัติให้เธอล่ะฮะ เร็วเข้าสิไม่งั้นฉันไม่เซ็นนะ
ค่ะ ไม่รู้วีนุจะเซ็นไหมถ้าเกิดเขารู้ว่า มันคือทะเบียนสมรส